สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมการปลูกพริกครับ ปลูกพริกแบบง่ายๆครับ นี่ครับคือพริกที่ปลูกไว้ คือปลูกปีเดียวนี่สามารถกินได้หลายปีครับ นี่ครับที่เก็บได้คือมันสุกก็อยู่ในต้นมันนี่แหละครับ คือเขาปลูกเทื่อเดียวเก็บได้หลายปีครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้จากการปลูกพริกของเฮาเองครับ ปลูกง่ายๆครับ คือปลูกทิ่มไว้แล้ว รดน้ำ ใส่ปุ๋ยธรรมดาแหละครับ คือเบี้ยมันนี่มันสิเกิดเองครับนี่พ่อ นี่เกิดเองครับ มันจะเกิดเองไปเรื่อยๆครับพี่น้องมีที่ดินอยู่กับปลูกไว้ได้ครับ อยู่เลาะข้างบ้าน น้ำไห้น้ำหน้าครับ นี่ครับเบี้ยมันที่มันหล่นลงเลยเกิดเต็มอยู่ครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกครับ นี่ครับคือต้นนี่มันได้หลายปีแล้วครับนี่มันก็ยังสามารถเป็นหมากให้ได้กินคือเก่าครับ ถึงแม้มันจะบ่งามต้นมัน แต่ว่ามันก็ ทำให้มันหล่นลงในพื้นดินนี่ได้ครับ เพียงแต่ว่าเราทำให้พื้นนี่ ปราศจากหญ้าหญ้ามีแน่ก็บ่เป็นหยังครับยังพอได้เกิดขึ้นได้ นี่บริเวณนี่คือต้นเก่ามันครับได้หลายปีแล้วครับนี่ พอหมากสุกมันหล่นมามันก็เกิดตามนี่แหละครับนี่ เกิดมาตามห่มห้องหมากพริกนี่ครับ มันก็ใหญ่มากเฮาก็รดน้ำ ใส่ปุ๋ยแหน่ใส่ขี้เถ้าถ่านใส่ไปตามนี่แหละครับ แบบผมบ่ได้เสียหยังครับ ทำได้ง่าย นี่มีแต่ต้นเก่าครับนี่ แต่ว่ามันก็สามารถได้กินอยู่ครับทำให้เท่าได้กิน ผมเลยอยากแนะนำให้พี่น้อง มาปลูกแบบนี้นะครับ ปลูกแบบง่าย ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้หลายปีครับ สำหรับการปลูกพริก ผมก็เลยอยากเชิญชวนพี่น้องให้ปลูกแบบนี้ครับมันจังประหยัดครับ ปลูกไว้แล้ว ปลูกเทื่อเดียวเก็บเกี่ยวได้หลายปีครับ สำหรับการปลูกพริกไปกิน โดยที่เราบ่ได้ซื้อกินครับ คือกินแค่พริกที่เราปลูกไว้นี่ มันก็พอแล้วครับ ประหยัดรายจ่ายไปอีก เพิ่มรายได้ ใส่หาเงินเข้ากระเป๋าได้ ตื่มครับ จากการที่เราบ่ได้ซื้อพริกกินครับ ผมเลยอยากแนะนำให้พี่น้องปลูกแบบง่ายๆคือของผมนี่แหละครับ ปลูกไว้แล้วเดี๋ยวมันก็หล่นลงเกิดเองครับ คือ พอหน่วยมันสุกจังซี่หน่วยน้อยเฮาก็บ่เก็บครับมันขี้คร้านเก็บ หล่นลงมันก็เกิดครับนี่เกิดเป็นต้น อย่างจังซี่ครับ ให้พี่น้องลองหามาปลูกเบิ่งเด้อครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าวสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม